ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนกินข้าวมีความสุข ไม่ดื้อไม่ซนขอให้บอล เรียนเก่งๆ ขอ ให้เราสุขภาพแข็งแรง ไม่ดื้อไม่ซน เจ็บไม่ได้ไข้ป่วย ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยน้ำมันแม่แรงแม่เปิ้ลป๋าป๋า ลุงต่อยน้ำมันทุกคนในบ้าน ขอให้ไปโลตัส เจอสิ่งดีๆ ขอให้ผีบ้านผีเรืองปกปักรักษากับผีนางรำไม่ให้ผีร้ายมันมา ขอให้ ขอให้บอลเรียนเก่งๆ ป๋าป๋าทำงานเก่งๆ สาธุ สาธุ สาธุ